เราช่วยกันผลักนโยบาย แล้วก็ทำให้เป็นวิชาการแล้วก็ผลักดัน คือลำพังท่านสุประชัยและพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ถ้าไม่มีแรงหนุนจากมวลชนถ้าไม่มีแรงหนุนจากนักวิชาการนะครับนโยบายนี้จะไม่ได้เกิดง่ายๆเดี๋ยวก็จะถูกกดดันจากพรรคอื่นๆนะครับอันนี้ก็ต้องไปช่วยกันอย่าไปรังเกียจรังงอนกันเพราะทำเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนร่วมกันอย่างเงี้ย เรื่องที่สองเรื่องกฎหมายก็ต้องมาช่วยกันดูนะครับและเรื่องที่สามเนี่ยจะเกิดตัวอย่างของความสำเร็จที่ไหนเราต้องมีเราต้องมีองค์กรของประชาชนขึ้นแล้วก็เชิญนานาชาติมาร่วม วันนี้เนี่ยโลกเขากังวลว่าคนจะอดอยากผมคิดว่านอกจากอดอยากแล้วจะเจ็บป่วยเพราะใช้สารพิษทางอาหารกันเยอะแล้วก็ไม่มียาดีๆอย่างกัญชานี่รักษาเพราะถูกครอบงำโดยบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลก นั้นยาดีจึงเกิดยากเพราะฉะนั้นโลกก็จะโกลาหล ผมคิดว่าเราควรจะตั้งสมาคมกัญชาโลกขึ้นมา แล้วก็นายกสมาคมก็รู้อยู่แล้วไม่ต้องมีใครมาแข่งกับแก ใครเห็นด้วยครับเดชาคือนายกสมาคมกัญชาโลกยกมือสูงๆครับ อันนี้เป็นมติเป็นเอกฉันท์นะครับเอามือลงครับมีท่านใดไม่เห็นด้วยยกมือขึ้นครับ ไม่มีนะครับเป็นเอกฉันท์เดี๋ยวไปจดทะเบียนตั้งสมาคมกัญชาโลกขึ้น ด่วนนะครับเพราะสมาคมดินโลกผมเป็นนายกดูอย่างน้อยในเครือข่ายจะมีนายกถึงสองคน โดยไม่ต้องไปแย่งกันว่าคนหนึ่งผู้ใหญ่คนหนึ่งเด็กไม่ต้องมาแย่งกัน นะครับ เราทำอะไรครับเพื่อให้กัญชานั้นเป็นประโยชน์อย่ามองกัญชาเป็นโทษเพราะเราใช้กัญชาเป็นประโยชน์กันอยู่ไอ้คิดจะไปสูบไอ้นั่นเลิกคิดได้แล้วว่ากลุ่มนั่งอยู่ในเนี้ยจะมาสูบกัญชาผีกัญชากันเมาหมดวัยแล้วครับ แล้วพระนี่ก็ใช้กัญชาคงไม่ไม่ใช่พระจะลุกขึ้นมาสูบกัญชากันทุกวันเลิกคิดใครยังคิดแบบนี้นี่มัน มันวิปลาสแล้ว เลิก mindset แบบนี้ไปช่วยล้างเขาออกให้ได้ นะครับเราตั้งสมาคมขึ้นแล้วก็มีศูนย์วิจัยกัญชาของภาคประชาชนแต่เป็นภาคประชาชนทั้งโลกแล้วก็ร่วมมือกับราชการเป็นของเรานะครับเป็นของประชาชนนะครับแต่ ไปเชิญ ให้โอกาสให้ราชการเข้ามาร่วมทำงานกับเราบ้างเหมือนสมาคมดินโลกเราเปิดโอกาสให้กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศให้กระทรวงอีกสิบเอ็ดกระทรวงมาร่วมทำงานกับสมาคมเรา เพราะสมาคมนี้เป็นสมาคมที่ตั้งขึ้นจากสองร้อยประเทศมีมติตรงกัน อันนี้ก็เช่นกันครับเชิญเชิญเข้ามาทั่วโลกแล้วก็ทำ ที่ภูมิใจไทยทำไปแล้วครั้งหนึ่งเขาตั้งสมาคมแล้วก็อาจารย์เดชาเป็นนายกใครอย่ามาแย่งตั้งแล้วเอาไปตำแหน่งนี้ไปนะครับผมเอาเรื่องนะจะบอกให้
ครับผม
นะครับแล้วก็มีอีกหลายเรื่องอ่ะหมดเวลาแล้วก็ค่อย หาโอกาสคุยกันต่อในครั้งหน้าขอบคุณครับ
ปรบมือให้อาจารย์ยักษ์ของพวกเรานะครับ